หลายครั้งในประวัติศาสตร์ มีกล้องเพียงไม่กี่ตัวที่อยู่ในที่เกิดเหตุและกดชัตเตอร์ทันเวลา สิ่งที่ได้จึงไม่ใช่แค่ภาพถ่ายธรรมดา แต่เป็นหน้าต่างที่พาเราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่โลกจดจำ ภาพนี้ไม่ได้มาจากห้องทดลองหรือเวทีบรรยายวิทยาศาสตร์ แต่มาจากชายหาดเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นักฟิสิกส์ผู้เปลี่ยนโลก กำลังนั่งพักผ่อนริมทะเล ภาพนี้ถูกถ่ายขึ้นไม่นานก่อนจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง และในเวลาใกล้เคียงกัน ไอน์สไตน์ได้เขียนจดหมายถึงประธานาธิบดีรูสเวลต์ เตือนว่าการพัฒนานิวเคลียร์อาจสร้างอาวุธทำลายล้างมหาศาล หก พฤษภาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด เรือเหาะยักษ์ของเยอรมนีกำลังจะลงจอดที่รัฐนิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกา นี่คือสัญลักษณ์แห่งเทคโนโลยีและความหรูหราในยุคนั้นที่หลายคนเชื่อว่าจะเป็นอนาคตของการเดินทางไกล แต่เพียงไม่กี่วินาทีหลังจากนักข่าวเริ่มถ่ายทอดสด เกิดไฟไหม้ขึ้นอย่างรุนแรง เผาเรือเหาะทั้งลำจนกลายเป็นทะเลเพลิงกลางท้องฟ้า ผู้โดยสารและลูกเรือ เก้าสิบเจ็ด คน มี สามสิบหก ชีวิตที่ไม่รอดจากเหตุการณ์ครั้งนี้ และนี่เป็นจุดสิ้นสุดยุคทองของเรือเหาะไปตลอดกาล หญิงสาววัยเพียง สามสิบสอง ปีนั่งกอดลูกท่ามกลางความสิ้นหวัง แม่ที่กำลังดิ้นรนเอาชีวิตรอดในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ของสหรัฐอเมริกา ภาพนี้ถูกตีพิมพ์ไปทั่วประเทศและกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความยากลำบากของผู้คนนับล้าน เป็นภาพที่สะท้อนพลังของความเป็นแม่ที่แม้สิ้นหวัง ก็ยังคงกอดลูกไว้แนบอก นี่ไม่ใช่เพียงภาพถ่ายของครอบครัวหนึ่ง แต่มันคือใบหน้าของทั้งยุคสมัยในตอนนั้นที่โลกไม่อาจลืมได้ พายุหิมะมหึมาพัดถล่มมหานครนิวยอร์กและเมืองใหญ่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของอเมริกา หิมะตกหนากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ลมแรงเกิน เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้ถนนทั้งเมืองถูกกลืนหาย รถราง รถม้าและสายไฟฟ้าถูกฝังอยู่ใต้กองหิมะ ผู้คนกว่า สี่ร้อย คนเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ นิวยอร์กที่เคยเป็นศูนย์กลางความเจริญต้องหยุดชะงักโดยสิ้นเชิง แม้แต่มหานครที่ไม่เคยหลับไหลก็ยังถูกธรรมชาติเขย่าให้หยุดนิ่งได้ในชั่วข้ามคืน และนี่คือภาพถ่ายที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ยังคงหลงเหลือมาถึงปัจจุบัน มันถูกสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก โดยใช้แผ่นโลหะเคลือบสารไวแสงวางไว้หน้ากล้อง จากนั้นปล่อยให้แสงอาทิตย์ค่อยๆเผาภาพติดลงไปบนแผ่นตะกั่ว แม้จะพร่าเลือนและแทบมองไม่ออกว่าคืออะไร แต่ภาพนี้ได้พิสูจน์แล้วว่ามนุษย์สามารถหยุดเวลาเอาไว้ได้จริง พายุฝุ่นยักษ์ที่ครั้งหนึ่งเคยพัดถล่มสหรัฐอเมริกา กำแพงฝุ่นสูงหลายร้อยเมตรเคลื่อนตัวเข้ากลืนกินทั้งเมือง แสงอาทิตย์ถูกบดบังจนกลางวันมืดสนิทราวกับค่ำคืนมาเยือนกระทันหัน ผู้คนต้องเอาผ้าชุบน้ำคลุมปากและจมูกเพื่อหายใจท่ามกลางฝุ่นพิษ สาเหตุไม่ได้มาจากธรรมชาติเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการทำการเกษตรที่เกินขีดจำกัด เมื่อฝนแล้งมาเยือน ดินที่แห้งถูกลมพัดขึ้นสู่ท้องฟ้า กลายเป็นหายนะที่กินเวลายาวนานเกือบสิบปี และนี่คือภาพสุดท้ายของเรือที่คนทั้งโลกเชื่อว่าไม่มีวันจม เรือไททานิกออกเดินทางพร้อมผู้โดยสารกว่า สองพันสองร้อย คน ผู้คนยืนโบกมือจากดาดฟ้า เต็มไปด้วยรอยยิ้มความฝันและความตื่นเต้น ที่จะได้สัมผัสการเดินทางสุดหรูครั้งแรกของโลก แต่เพียงสี่วันต่อมา ความฝันก็กลายเป็นฝันร้าย เรือยักษ์ชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งกลางมหาสมุทรแอตแลนติก กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชีวิตดับสูญในค่ำคืนนั้น ภาพผู้คนหลายพันวิ่งเข้าหากำแพงเบอร์ลิน วินาทีประวัติศาสตร์ เสียงผู้คนโห่ร้อง กอด ร้องเพลง และโบกธงท่ามกลางเศษหินที่แตกกระจาย มันคือการสิ้นสุดของสงครามเย็น กำแพงที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความกลัว กลับกลายเป็นภาพแห่งอิสรภาพที่ทั้งโลกไม่มีวันลืม